สวัสดีค่ะ Extra Pathriya โรงงานอุตสาหกรรมที่ Extra ทำหลาย ๆ ที่มีประสบการณ์ที่สนุกสนาน โรงงานอุตสาหกรรมโรงหนึ่ง เกี่ยวกับ metal metal นี่คือเหล็กเกี่ยวกับเหล็ก ประสบการณ์ของ Extra ที่อยู่ในโรงงาน ใคร ๆ ก็ต้องมองว่า เอ้ย Extra ทำงานในออฟฟิศงานแปดโมงเช้าเลิกห้าโมงเย็น เฮ้ยแต่มันไม่ใช่นะคุณผู้ฟังคุณผู้ชมจะบอกว่าหลายครั้งที่เลิกหลังสองทุ่มสามทุ่มสี่ทุ่มห้าทุ่มตีหนึ่งยังเคยตีสองก็เคย คงจะงงกันใช่ไหมแล้วนั่งทำอะไรดึกดึกดื่นดื่น คือตอนที่เราอยู่บริษัทนั้นน่ะเราเป็นผู้จัดการแล้ว แล้วตอนนั้นน่ะมันมีเงื่อนไขคือ เราเข้าไปเนี่ยตอนที่โปรเจกต์อ่ะมันมีแค่หนึ่งหนึ่งโปรเจกต์เท่ากับสาม part number ก็คือขายผลิตภัณฑ์เข้าไปที่โรงประกอบรถยนต์เพียงแค่สาม part number ก็คือสาม สามสเปคแล้วกันเอาง่ายๆ ณ ตอนนั้นน่ะเราก็ต้องมีการบ้านเยอะก็คือเฮ้ยทำการบ้านเยอะๆเพื่อให้รู้ว่า เราจะไปคุยเพื่อ ให้ลูกค้า เขาให้โอกาสให้โปรเจกต์ใหม่เรายังไง ก็เลยนั่งทำรายละเอียดทำงานทำแผน แล้วมันเพลินมันเพลิน ถ้าใครที่ทำงานแล้วมันสนุกในช่วงเวลานั้นๆน่ะ คุณจะรู้สึกว่าเวลามันเร็ว แล้วคุณจะไม่ได้ดูนาฬิกา มันจะทำให้เราเพลินไปกับการทำงาน แล้วก็พอเงยมาเฮ้ย นี่มันเวลาดึกแล้วเหรอหรือว่าเวลากลับบ้านแล้วเหรออะไรเงี้ย แต่คือไม่ใช่ว่าอยู่มันทุกวันนะ คือมันเป็นช่วงแค่ ช่วงที่เราจำเป็นจะต้องอยู่เพื่อ ให้ได้ซึ่งมาโปรเจกต์ใหม่ๆ อันนี้คือหนึ่งเรื่องก็คือนั่งที่ออฟฟิศนั่งคนเดียวด้วยนะ ไม่ได้แบบมีใครอยู่เป็นเพื่อนนะ ลูกน้องลูกน้องกลับหมด มันเพลินความเพลินนะมันไม่ได้กลัว มันไม่ได้รู้สึกระแวง ไม่ได้รู้สึก ที่จะต้องแบบ เฮ้ย เราอยู่คนเดียวมันจะโอเคไหมวะ มันไม่เคยคิดอะนะ ก็เลย ทำให้สนุกไปกับการทำงาน อันนั้นคือช่วงที่เรา happy ที่เรา มีความ สบายใจสบายกายในการทำงาน นั่นเป็นระยะหนึ่งที่ ทุกคนก็ต้องมีแหละระยะสั้นๆที่ happy อะแล้วมันมีอีกช่วงเวลาที่อยู่ดึกแต่มันไม่ใช่ happy ก็คือ พอหลังจากเราได้โปรเจกต์มาเยอะนะ โรงงานมันมีเงื่อนไขคือขนาดของโรงงานเนี่ยจะผลิตชิ้นส่วนให้กับลูกค้าเนี่ย มันก็ต้องมีกำลังการผลิตถูกไหม ทีนี้กำลังการผลิตมันไม่ถึงคน มันก็ส่งมอบไม่ได้ไง ที่อยู่อันนั้นน่ะ อันนั้นคืออยู่เพื่อตอบคำถาม เราเคยอยู่ถึงขั้นว่าตีสองตีสามลักษณะที่มันเป็นอีกมุมหนึ่งก็คืออยู่แบบไม่ได้ happy คือถ้าไม่อยู่อ่ะ ลูกค้า มีปัญหาแล้วบริษัทเราก็จะมีผลกระทบเหมือนกัน ลูกค้าก็เข้ามาที่โรงงานมานั่งเฝ้า part คุณ part จะขึ้นผลิตตอนไหน ซึ่งไม่ได้ลูกค้าเดียวอะมา สามสี่ ลูกค้าในช่วงเวลากลางคืนอะเพื่อมาตาม part เพราะว่ากำลังการผลิตตอนนั้นน่ะคือมันเต็ม แล้วส่วนขยายมันยังไม่เสร็จไงคุณ ลูกค้าก็กลัวว่า part ตัวเองจะไม่ได้ไง ตอนนั้นก็เอ็กซ์ต้าลงไปหน้าไลน์ลงไปที่หน้าไลน์แปลว่า ลงไปที่การผลิตเลย ซึ่งโรงงานเหล็กนะคุณ process มันไม่ใช่แบบปั๊มขึ้นรูปหรือว่าเจาะหรือว่าฉีดนะไม่ใช่นะ อันนี้คือเป็นการหลอม ซึ่งมันเป็นเตา แล้วมันก็ร้อน แต่คือตอนนั้นน่ะด้วยความที่เอาตรงนะใช้คำดีมากเลย สปิริตอ่าสปิริตไปคุยงานหน้างาน เราเป็นพี่เป็นน้องกันในโรงงานนะ ตอนนั้นทุกคนช่วยกันปรับแผนกันสดๆร้อนๆ แต่เราก็ต้องมีทีม ไม่ใช่แบบจะไปปรับเอง ก็ยังอยู่มาหน้างานอะเฮ้ยงานออกแล้วงานขึ้นใหม่สำหรับลูกค้านี้หรือยังอะพอออกมาแล้วก็เข้าในสู่ขบวนการ inspection หรือว่าจะต้องมีการ confirm เรื่องของคุณภาพ พอเสร็จก็เข้าไปในขบวนการจนถึงพร้อมที่จะแพ็คแล้วก็จัดส่ง ลูกค้ามานั่งรออย่างนี้นะ แล้วไม่ได้เป็นแค่เป็นสัปดาห์สองสัปดาห์เป็นเดือนเดือนคุณ เพราะว่าไอ้ส่วนขยายอ่ะมันใช้เวลาไงโอ้ตอนนั้นนะเหนื่อยมาก ความสนุกในช่วงเวลาที่ยังไม่มีโปรเจกต์ใหม่อะสนุกเพราะเราต้องการที่จะได้โปรเจกต์อันนั้นคืออันที่หนึ่งขยันอยู่ดึกอุ้ยสี่ทุ่มเอ้ยห้าทุ่มทิ้งเอ้ยตอนไหนแล้วเนี่ยเอ้ยสนุกเอ้ยทำงาน อันนั้น moment ที่ดีที่ทำให้ประทับใจ อันนี้ก็ประทับใจเหมือนกันลูกค้ามาตามพาจนถึงโรงงาน แล้วก็จอยเมื่อไหร่จะเอาออกมาเมื่อไหร่จะส่งให้อะไรอย่างเงี้ยแล้วแต่ละลูกค้านี่แบบ โอ้ยยืนกันหน้านิ่งคิ้วขมวด ก็ไปในโรงงานกันทั้งผู้จัดการฝ่ายเซลล์ทั้งผู้จัดการฝ่าย planning ทั้งผู้จัดการฝ่ายคุณภาพ รวมถึงทางผู้บริหารก็ต้องอยู่ด้วยกันนะคุณ ตอนนั้นก็แบบวิ่งกันวุ่นเหมือนกัน เพราะอะไรลูกค้าไง ที่เอ็กซ์ต้าก้าวมาถึงแต่ละก้าวที่มันภูมิใจ จะใช้คำว่ามันคือ value value ก็คือคุณค่าในการที่เราอะตั้งใจทำอะไรด้วยไม่ได้หวังผลนะตอนนั้นที่ไม่ได้หวังผลเพราะอะไร เพราะมันถูกถูกกดดันไง ถูกกดดัน แต่จริงๆแล้วอะความสุขที่ถูกกดดันอันนั้นอะไม่ได้สัมผัสได้เลยว่าถูกกดดัน แต่มันอาจจะเป็นแบบเบื้องลึกเบื้องหลัง เพราะว่ามันจะต้องได้โปรเจกต์ใหม่ แต่เราไม่รู้ตัวไง แต่แต่เราก็มีความสบายใจ แต่มันกดดันแบบแฝงๆ แต่อีกกดดันอันหลังคือลูกค้าเข้าโรงงานมากดดัน อันนี้มันก็อีกแบบหนึ่ง แต่ก็สนุกในมุมของประสบการณ์ที่ไม่เคยเจอ อย่างก็ตลาดหุ้นนะคุณ ตลาดหุ้นนี่คนเดินขวักไขว่แบบนั้นเลยอ่ะ โอ้โห ลูกค้าแต่ละแผนก มาหนึ่งลูกค้ามาสิบคน แล้วคุณคิดดูวันหนึ่งมาวันละสี่ลูกค้า โอ้โห วุ่นวายอ่ะ มันก็เป็นมุมหนึ่งนะ ที่ทำให้รู้ว่าณสถานการณ์ที่มันเขาเรียก critical เนาะ คือมันเป็นสถานการณ์เร่งด่วนมากๆๆๆอ่ะ ทุกคนอ่ะ ตำแหน่งอะไรก็ตามแบบต้องเข้าไปถึง หน้างานหน้าลายเพื่อให้มันได้มาซึ่ง ความที่ไม่ไปกระทบลูกค้า ทั้งๆที่ลูกค้าจริงๆอ่ะ ถ้าเขาจะ notice พวกเราอ่ะ notice ทางบริษัทอ่ะ มันก็ได้นะ แต่อันนี้คืออารมณ์อร่วย โอเค มาตามพาถึงที่แล้วก็ ทยอยส่ง ส่งไม่เต็มไม่เต็มหน่วยก็ทยอยส่งให้ได้ อันนี้คือรายละเอียดเล่าให้ฟัง คนที่ทำงานโรงงานน่ะ น่าจะเข้าใจว่ากำลังพูดถึงลักษณะแบบไหน จุดหนึ่งที่จะบอกว่า เหตุการณ์ทุกเหตุการณ์มันคือการเรียนรู้ แล้ว Extra Happy กับการเรียนรู้ ถึงแม้ว่าจุดจุดหนึ่งอะมันเหนื่อย มันหลายจุดแล้วใช่ไหม คือมันเหนื่อย มันท้อ มันเบื่อ แต่ มันออกไม่ได้ไง เพราะว่าการออกจากงานมันต้องมีงานรองรับ แต่ตอนนั้นน่ะไม่ได้คิดอะไรมาก คิดอย่างเดียว อย่าไปให้ลูกค้าเดือดร้อน อย่าให้ลูกค้าเดือดร้อน ให้คิดอยู่แค่นี้ มันเลยทำให้เราหา solution หาลู่ทาง หาแนวทาง แล้วก็คุยกับลูกค้านี่ ไม่ต้องอะไรมาก ชงกาแฟให้ลูกค้าด้วย เพราะตอนนั้นแม่บงแม่บ้านไม่ต้องแล้ว ทำให้เองเลย ผู้จัดการชงกาแฟไปเสิร์ฟ แล้วไปนั่งคุย พอดีเขาเป็นคนญี่ปุ่นเนาะ เราก็ไปนั่งคุย แล้วก็ให้เขา calm down ทั้งทั้งที่เขาไม่ calm down หรอก เราก็ไป สร้างความเชื่อมั่นอะเป็นอยู่หลายเดือนมากคุณนั่ง แต่ด้วยความที่เอ็กซ์ต้าเป็นผู้หญิงไง มันก็ง่ายตรงที่ว่าเออไปฉอเลาะ ไปชวนคุย นอกเรื่องนอกลู่บ้าง มันก็ทำให้เขารู้สึกว่าเราอะเข้าไป service เข้าไปรับผิดชอบ เพราะว่าเอ็กซ์ต้าเป็น sales manager เนาะ จริงๆอะเขามาหาประธานนะ แต่คือประธานอะอยู่หน้าโรงงานหน้าลายหน้าเตาอะก็ต้องแบ่งกันอะ สุดท้ายผ่านไปได้ด้วยดี โอ้โห ใช้เวลาหกเดือนคุณเอ้ย ไอสถานการณ์เหมือนตลาดหุ้นเนี่ย ข้ามมาได้อะ โอ้โห สุดติ่งเลยอะ ตอนนั้นผอมเลยนะ โอ้ เพราะมันอยู่ดึกอะคุณ ตีสองอะกลับบ้านเงี้ย ถึงบ้านตีสามอาบน้ำ หกโมงครึ่งไปทำงานอีกแล้ว มันเป็นอย่างเงี้ยวนลูป แต่ว่าด้วยความที่ว่าไม่มีง่วงหรอกอยู่ที่ออฟฟิศอะลูกค้าโทรมาตลอดเวลา เพราะว่าหกเดือนอะกว่าจะเคลียร์เรื่องปัญหาที่ทำให้ลูกค้าเกือบจะเดือดร้อนอะเกือบจะเดือดร้อนแปลว่าไม่เดือดร้อนแต่ลูกค้าต้องเข้ามาเฝ้าพาตัวตัวเองอยู่ที่เนี่ย เป็นประสบการณ์ที่ไม่เคยเจอนะ แต่ถามว่ามันดีมาก เพราะมันไม่เคยเจอไงเหตุการณ์แบบนี้ มันทำให้เราได้รู้ว่าเฮ้ยถ้าเราเจอสถานการณ์แบบนี้ ทีมเวิร์ค ความสามัคคี ความรักกลมเกลียว ความเสียสละด้วย ตีสองไม่ได้โอทีนะคุณ <laughs> ข้าวหากินเอง ขับรถเองด้วย ขับรถไกลด้วยนะ ระยองศรีราชา แต่ระยองก็คือปลวกแดงอะเนาะอีเทิร์นซีบอร์ดอะประมาณ สี่สิบ นาที ห้าสิบ นาที แต่คือมันมืดนะคุณสมัยก่อนอะย้อนไปดิ สองพันสิบเอ็ดอะ ช่วงนั้นนะช่วงกำลังแบบ โอ้โห นี่แหละสถานการณ์ที่ลูกค้ามาเฝ้าอะสุดท้ายนะจะบอกว่าเราอะ เปิดใจ กับทุกสถานการณ์ไปเถอะ สุขก็คือสุข สนุกก็คือสนุก เหนื่อยก็เหนื่อย ทำมันไป พยายามคิดว่าไอ้ที่มันเข้ามาในวงจรชีวิตในการทำงานทั้งหมดเนี่ย ถ้าเรามองว่ามันคือประสบการณ์แล้วเรามันต้องผ่านไปให้ได้ดี จุดหนึ่งเลยนะ ต้องนิ่ง คือณสถานการณ์นั้นนะพูดให้น้อยที่สุดคุณ ถ้าเขาไม่ถามไม่ต้องตอบ ถ้าเขาหน้ายู่ เราจะทำให้เขาหน้ายิ้ม ต้องนึกถึงสถานการณ์ คือเอ็กซ์ต้าเนี่ยผ่านมาทำยังไงคิดยังไง บางครั้งมันสอนกันไม่ได้ แต่ว่ามันต้องเจอสถานการณ์จริง แต่เอ็กซ์ต้าโชคดี พูดเก่งฉอเลาะ ก็เลยทำให้เราไปคุยกับทางคนที่เป็นลูกค้าหน้ายู่อ่ะ ก็เลยทำให้ soft ลงมาได้ไม่มากก็น้อย เปิดให้กว้าง เมื่อคุณอยู่ในสถานการณ์ใดๆ คุณมองให้มันเป็นหนังสือ คุณต้องเรียนรู้ อ่านและเข้าใจ แล้วพอคุณอ่านเข้าใจมัน คุณจะรู้ว่า อ๋อ ผลลัพธ์มันจะเป็นยังไง หรือ step ถัดไปมันจะเป็นยังไง แล้วเราจะได้รู้ว่า step ถัดไปอ่ะ เราจะวางตัวเราไปอยู่ในช่องไหน ตรงมุมไหน สถานการณ์ตรงนั้นน่ะ ทำให้ผ่านมันไปได้ คือรู้ล่วงหน้าได้ไง ถ้าเราเข้าใจมัน จริงๆ เอ็กซ์ต้า อยู่ตรงนั้นนะหกเดือน มันโคตรเครียดเลยอะแต่ไม่เป็นไรหรอกในเมื่อมันเลือกไม่ได้ คุณต้องสู้ไม่ท้อไม่ถอยกับทุกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในการทำงานนะจ๊ะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาเล่าใหม่ว่าเราเจออะไรอีก อันเนี้ยไม่ทำให้รายลูกค้าช็อตแล้วนะ จะบอกให้ขนาดมาถึงโรงงานเป็นตลาดหุ้นกันขนาดเนี้ย ไม่ช็อตจ้า แต่ก็เกือบเกือบเท่านั้น คำว่าเกือบแปลว่าไม่นะจ๊ะ บ๊ายบาย